สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ช่องเกษตรพึ่งตนครับผมมาแล้วครับผมมื้อนี้มาอีกแล้วครับผมมื้อนี้มาแต่ร้านพี่น้องพอดีไปเห็นงัวงามครับผมโอ้บักยางงามหลังหลายตัวแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้สิแล้วรีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับผมว่างัวมันงามขนาดไหนเนาะอยู่บ้านไหนล่ะลุงนี่
นี่อยู่นี่แหละ สายหินนี่แหละ
อยู่บ้านสายหินพี่น้องอยู่บ้านสายหินเนาะครับผมอยู่บ้านสายหินเป็นยางงามเลยพี่น้องงัวหลายพี่น้อง นี่นะ โอ้อีตัวนี้จะออกก็ด้วยเนี่ยลุง
ฮะ
ตัวนี้จะออกก็ด้วยตัวขาวเนี่ย
เออ
โอ
มัน้ส้มเทียมเอาตัว
บ่
เออทุ่งงานแล้วก็คนส้มเอา
บ่ผสมเทียมมันลุง
อืม
ทั้งเมื่อจักตัวลุงอ่ะ
สามสิบสี่สิบโตเหรอ
โอ้สี่สิบตัวพี่น้องพี่ตัวนี้ทีนี้ท้องคักเลยพี่น้องท้องไข่แล้วเป้าเอ้ยตัวนี้งามเลยวะ น้องมันตัวนี้ดิ นี่ล่ะ
ใช่ให้มันคิดเอาไอ้
โอ้ย
ลืมน้ำ
อือหือพี่น้องมันน่ะ
เอาน้ำมันมาแล้ว
ตัวใหญ่ตัวอ้วนตัวนี้งัว อืม อืม มีแต่งามเลยเห็นบ่ อืม อืมโอ้ยพี่น้องเบิ่งเด้อบรรยากาศ พุ่นน่ะลุงเพิ่นไล่มาพุ่นน่ะพุ่นน่ะเป็นฝูงเลยพุ่นน่ะมีแต่ซ้ำกันเลยพุ่นน่ะมีแต่แดงๆพี่น้องแดงๆขาวๆงาม พุ่นน่ะโอ้ยงัวพี่น้องเอ้ยสะอ่อนสะอ่อน ผมมีปล่อยนะลุงเนาะ
มันทันแต่ปล่อยละมั้งนั่นน่ะเมียผมไปเมื่อกี้
อ๋อผมได้ปล่อยเนาะ
มาไปตรวจโควิดเมื่อกี้
อ๋อไปตรวจไปตรวจ
ไปไปตรวจโควิด
ไปตรวจโรคอยู่วะที่
เออตรวจโรคมาเมื่อกี้
เออตรวจโรคอยู่ครับผมอืม
ผมคอยก็ตรวจมาอาลันคอยไปตรวจอยู่อาลันคือกัน
บ่ ครับผมอืมเรีย
คอยไปตรวจแล้วไปตรวจ
อ๋อตรวจมาแล้ว
ตรวจมาแล้ว
อืม
หมอนัดน้ำไปตรวจโรคน้ำตรวจเลือดน้ำ
อ๋อครับผม
ตรวจเรียบร้อยแล้ว
ครับผม เลี้ยงโดนระบ่ลุงเนี่ยงัวเนี่ย
เรื่องโดนเติบแล้ว
บ่จักปีแล้วเนี่ย
โอ้ยผมขายไปเรื่อยๆเนาะขายได้ที่ละสามแสนสี่แสน
บ่ โอ้
ขายปีนึงขายได้หลายเติบอยู่
ปีนึงได้เป็นแสนเลยบ่
เฮ้ย ปีนึงก็หนุ่มฉลางฉลางตัวลายสองหมื่นกว่านู่นน่ะ
โอ้ไปแล้ว
นั่นนั่นนั่น
งัวอย่าเพิ่นไปไล่งัวพี่น้อง
เฮ้ย
ว่าปีนึงขายได้เป็นแสนพี่น้องครอบครัว งัวมันสี่สิบห้าสิบตัวปีนึงเพิ่นขายได้เป็นแสนมาสั่นเพิ่นว่าโอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ขายขนาดขายขนาดนี้ยังมีงัวหลายอยู่ที่พี่น้องพุ่นน่ะครับผมเดี๋ยวเพิ่นไปไล่งัวอยู่พุ่นงัวเพิ่น โอ้ว่ะ พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ สุดยอดเลยอืมอืม โอ้ยมันกินลุงบ่อ่อนบ่เอาอ่อนลวดมาขึงไว้เนาะ
บอกว่าควายเขาก็กินน้ำกันเลย
โอ้มันกินน้ำกันบ่
เออเขา
อ๋อมันกินน้ำกัน
กินเราก็กินไป อะไรผ่านมาก็กินไป
อ๋อ อืม
มันเคยห่วงกันเลย
อ๋อมันเป็นที่หลวงเนาะ
ที่หลวงใครอยากกินก็กินไป
อ๋อ ยังดีตัวมีที่เลี้ยงเนาะ
อืม
อยู่บ้านผมไม่มีที่เลี้ยงนี่อยู่บ้านก็ได้
หมอ
มีแต่ขังคอกไว้ โอ้ลำบากยังวะ
บ้านอยู่ไสล่ะ
อยู่นี่ล่ะอยู่ท่าสร้างกันล่ะนี่
โอ้ท่าสร้างกู
เออ อยู่บ้านมีแต่ขังคอกไว้ยังวะ
นี่ก็มีงัวหลวงกันได้ดิ
บ่
หาตัวหนึ่ง
ของก็หลวงพร้อม
งัวหลวงพ่อเมียผมืเอา
อ ม อืม
ผมว่าไปเอามันก็เอาอยากเลี้ยงมันเลี้ยง
บ่ ส่งเพิ่นแล้วบ่ล่ะ
ฮะ
ส่งเพิ่นยัง
ส่งแล้ว
อ๋อส่งแล้ว
ส่งเงินส่งเงินเลยอันนี้สิบเอ็ดสัญญาส่งปีหน้า
อืม โอ
ส่ง้สามตัว
อืม
ส่งตัวแม่สามตัว หน้าส่งมันพัฒนาละนมเนอะซาลาเล่น่ะของหลวงด้วย
บ่อืม
ออกลูกเขาเอามาเอาแม่มัน
ส่งหลวง อ๋อ
เขาเอาแม่เขาเอาลูก
อืม
ปีหน้าเฮ็ดสัญญาแล้ว
งัวหลวง
เฮ็ดสัญญาไว้สามตัว
ฮะ อันถ้างัวหลวงเนี่ยมันจังไดหลวง
ฮะ
งัวหลวงเนี่ยอัน เขาให้ส่งจักปีงัวหลวง
ก็แล้วแต่เขาส่งเอา
บ่
เออเฮ็ดสัญญาปีหน้าก็ส่งปีหน้า
โอ
หก้ปีส่งเทือนหกปีรีบส่งเอาเลย
บางคนเขาบอกว่าหกปีจ้ะ
อันนี้ครบห้าปีแล้วเห็นบ่
อืมอืมอืม
เขาต่อสัญญาโควิดปีหนึ่ง
อ๋อเป็นหกปี
อืมเป็นหกปี
อ๋อหกปีพี่น้องงัวหลวงหกปีส่งครั้งหนึ่งครับผม เออหกปีส่งครั้งหนึ่งผลแกงหลายพี่น้อง
ส่งคืน
อืม
ส่งเอาแม่มัน
อ๋อ
เนี่ยปีหน้าผมจะส่งสามตัวกับเรือสอง
อืม
ปีฮื้อกับเบิดเนี่ย
เบิดแล้ว
เออ
ต่อไปก็เป็นของลุงเบิดเลยเนาะเนาะ
ของหมดของหมดแล้ว
โอ้ยพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ล่ะลุง
เฮ็ดนั่นอยู่ตรงไอ้เห็นบ่
อ๋อ
เป็นออกเห็นบ่
เออแต่เป็นออกเห็นอยู่
เห็นบ้านหลังสองสามหลังบ่
เออเออเห็นอยู่
ลานลวดน้ำเห็นบ่ประตูลวดน้ำที่ผมเง่าสุดวัด
เออเออเห็นอยู่
ผมล้อมไอ้งัวกินอยู่เนี่ย
โอ
เห็นห้น้า สิบแปดไร่
โอ
จะไอ้งัวยี่สิบไร่กินเนี่ย
้ เห็นงานสิบแปดไร่
เออ
ปลูกหญ้าเท่าไรกันนี่ปลูกหญ้า
ลูกหญ้าก็ประมาณเกือบสิบไร่ไปละ
สิบไร่ให้งัวกินเนาะอืมพี่น้อง
เลี้ยงมันกินแน่ยังแน่ไป
อืมแต่
เลี้ยงเองแน่
แต่ปีนึงนี่ขายได้เป็นแสนเลยนะ
เป็นแสนแล้ว
โอ้พี่น้อง
บางทีก็สองขวบก็ สองขวบขายบาทตัวสองหมื่นเลยสองแสนตัวแล้ว
โอ้
นั่นแหละขวบหนึ่งปีหนึ่งเพราะมันมาท่านนี่มีน้องเลยนะ
คุณบ่ เออ
นี่นี่แม่มันนี่ขาวน่ะ
ไม่ขาวบ่
เออใหญ่ไว้ไว้น่ะสองคู่หนึ่ง
เอ้ย
ในห้าหมื่นแล้วคู่หนึ่ง
ผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่ลุงนี่
อืม
เพราะว่าถ้าผู้ใดอยากได้
เออตายรถตายรถ
เอออยากได้งัวนี่ก็ มาเบิ่งได้นี่อยู่อยู่อยู่บ้านสายหินเนาะลุงเนาะ
อืม
โอ้งัวหลายพี่น้องสะอ่อนงามอีหลีเพิ่นเออ ขายได้เป็นละแสนพี่น้องแสนกว่าแสนกว่าเลยเพิ่นขายเพิ่นน่ะ ปลูกหญ้าสิบแปดไร่ว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้เพิ่นน่ะ สุดยอดพี่น้อง อืม
รุ่นนี้ทอกระสอกับตัวนี้ล่ะ
อากาศ อ๋อบ่ อืม
เฮ็ดมันเจ๊งเลยไปเลี้ยงงัวจะเชื่อนะวะ
บ่ เออว่ะ
เลี้ยงงัวกับผูกยูค่าแค่นั้น
อ๋อใส่ดินทกสพวกนี้นะดิ
เออก็เฮ็ดหน้าผสมนิดน้อยพอได้กิน
โอ้แมนยูที่เนาะ
มันสู้อะไรเล่นขาดทุน
ครับผม อืม
ที่มันต่ำ
นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ยงัวเพิ่นนี่ โตซ้ำกันเบิดเลยเพิ่น
นั่นน่ะผสมน่ะเห็นมั้ยน่ะ น่ะน่ะ
ตัวขาวบ่
แห้งเออนั่นน่ะซาโลเล่น่ะ
โอ้ชาเล่
เออ
อ๋อ อืม
ออกมันน่ะได้ออก
อ๋อ ผสมเทียมบ่ลุง
ฮะ
ผสมเทียมบ่
ต้มเทียมตัวละสี่ร้อยเลยต้มต้มต้มหอยปีน่ะ
อ๋อผสมเทียมพี่น้อง
ต้มหอย
ผสมเทียมตัวที่สวย
เขาก็เสียเงินให้เขาค่าน้ำมันสี่ร้อย
อ๋อ
แม่ละสี่ร้อยสี่ร้อย
อืม พี่น้องเบิ่งงัวเพิ่นโอ้ยพี่สองพี่น้องย่างไปรอบเบิ่ง อ๋อผม ของผมผสมตัวละพันกว่านี่ลุง ของผมผสมตัวละพันกว่ามั้งดิ
เป็นอะไรอยากผสมคนอาลันเดี๋ยวมา
บ่แม่น
พี่นาพี่นาจะผสมหมออยู่อาลันดิ
บ่แม่นของผมผสมนี่หลอดละพันมันดิ
ได้แต่ผมอยากเอาแบบนั้นล่ะ
เออ เออแบบเป็นพวกซีไว้พวกไงนะ
เออซีวายอ่ะพวก
เออ
บามันนี่นี่
เออ
แมงแมงกัดไอ้ลุงมันเป็นบามันตัว
อืมเออ
นี่แมงกัดนี่ตัวนี้
เออ
ผมซื้อมาสามหมื่นกว่านี่
บ่ซุมื้อนี้ก็ผสมได้มื้อนี้แต่บ่อืมได้
ได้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 งามด้วยนะ
เอองามด้วย
นี่บามันนี่นี่ได้บามันนี่นี่ตัวนี้
เออเออเราจะงาม
นี่ตัวห้าร้อยนี่ไม่บอกแล้ว
เออ
นี่ตัวห้าร้อยบามันแดง
เออเออเอออ่ะ
แม่มัน
อืม
นี่ลูกมันนี่
อืม
ลูกมันเนี่ยตอนนี้มันผสมอยู่นี่
มันจะออกก่อนด้วยเนี่ย
ได้แล้ว
อ๋อแกออกเลย
นั่นนั่นไอ้นั่นออกอีกอีกอีกแม่งกัดนั่นลูกมันออกได้อาทิตย์นึงเลย้
โอ บ่คุณบ่
นั่นน่ะน่ะงามงามเลย
โอ้พี่น้อง
อืม
อืมแดงกัด ซ้ำงัวน้อยอยู่บ้านผมเลยตัวนั้นออกได้อาทิตย์นึงคือกันนี่
อ่า อ่านั่น
ซ้ำกันเลย
นั่นอันนั้นอันนั้นไอ้ไอ้ไอ้เกือบสองหมื่นแล้วที่กำแพง
บ่
ไอ้หมูซาลาเล่เลยนะ
เอาชาเล่นบ่เนี่ย
เออใช่เลยได้เกือบสองหมื่นแล้ว
โอ้เกือบสองหมื่นแล้ว
เออ
ชาเล่เนื้อมันหลายจ้ะลุง
ได้หมื่นเก้าแล้วเนี่ย
บ่เนื้อมันหลาย
สองหมื่น
นายห้อยบอกมาให้
เออพวกนี้ห้อยละเอามา
เออเนื้อมันหลายชาเล่เนาะ
อืม
ชาเล่เนื้อมันหลายเป็นงวดงวดเนื้อ
ผมมักพันแดง
เออบ่
มักพันมูนี่แหละขายง่าย
แม่นบ่นี่ขายง่ายตัว นี่แต่เราก็มันก็ดูแลงานให้ลุงเนาะ
บามันผมเลี้ยงมาแล้วโอ้ยขาดทุน
ขาดทุนบ่
ตัวละหกเจ็ดหมื่นหนุนมันซื้อ
โอ้น้ำมันน่ะนะ
เออยามมันป่วยที่มันลมตายหมดเลยโอ้
เออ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 แม่น แม่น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 
นี่ผมมาเลี้ยงงูนี่ค่อยฟื้นขึ้นเลย
อืมมันบ่แข็งแรงเนาะ
เลี้ยง เลี้ยงม้านี่ ส่งลูกก็จบสร้างบ้านซื้อรถ
อืม โอ้
สี่ประตูนู่นไปจอดเธอเลยอยู่คัน
โอ
แปดแสนเก้าซื้ออยู่อาลันนี่อีซู
้ ครับผม เขาย้อนเลี้ยงงัวนี่นะ
เลี้ยงงัวนี่ละเงินงัวนี่ละก็คักนี่ละบ่ได้เงินยัง
โอ้ เลี้ยงงัว เลี้ยงงัวสร้างบ้านซื้อรถเนาะลุงเนาะ
อืม
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องพุ่นน่ะอาชีพเลี้ยงงัวมันธรรมดาเด้อสัพี่น้องครับผม บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องลุงเพิ่นเลี้ยงงัวนี่ซื้อรถสร้างบ้านพุ่นน่ะพุ่นน่ะย้อนได้เงินงัวเนาะ
ซื้อซื้อรถเดี๋ยวนี้แล่นโชลี่ให้ลูกอยู่จันทร์คันหนึ่ง
โอ
หกแสนเก้า
้บ่แม่นย้อนเฮ็ดนาบ่ลุงเฮ็ดนาบ่ได้เด้นะ
บ่บ่คือเราขายไปได้แล้ว
บ่คือ <laughs> เฮ็ดนาบ่คือเนาะเอ้ยเฮ็ดนา
มันก็เจ๊ง มันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมันก็เจ๊งผมเฮ็ดมาเลยนะนั่นที่อยู่
อืม เออ บ่
ดินดำ
อืม
บัดนี้ผมเริ่มมาเปลี่ยนปลูกยูคากับเลี้ยงงัวเลยหลอด
โอ้ปลูกอยู่
ธกสรุ่นแล้ว
โอ้รุดแล้ว
ธกสหกแสนรุ่นหมดเลย
โอ
ได้ซื้อรถ้สองคันให้ลูก
โอ้เลี้ยงงัว
ซื้อที่นั่นนั่นนั่นเห็นว่ารถจอดข้างๆกันน่ะ
อืม อืมอืม
เนี่ยทางไปนั่นนะเห็น
เออผม
สี่สามสี่หลัง
เออเออผมเห็นอยู่
บ้านผมอยู่กลางเขา
เออเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ย
ซื้อซื้อที่เขาแปดเก้าไร่เก้าแสนซื้อปีนี่แหละ
โอ้กัน กันย้อนงัวนี่นะ
งัวนี่แหละ
โอ้ยลุงก็จะมาเลี้ยงงัวขึ้นแท้สัน
ขายได้ก็ซื้อได้ยี่สิบอะไรแล้ว
บ่
บ้านอีกเจ็ดแสน
เอาตกลงว่านี่ลุงนี่เลี้ยงงัวนี่ซื้อรถซื้อที่ซื้อบ้านนะนะ
ซื้อย่างคักเด้อ
โอ้ตั้งแต่แค่แค่งัวนี่นะ
อีหลีตัวไปทำเมียผมป้า บ่เอาเอายูคาผสมน้ำ
ดูข้าวผสมน้ำโอ้
ยูคาสามสิบไร่ตัดผสม
สามสิบไร่เออเออ
ขายงัวอีก
ขายงัวมันผสมกัน
อืม
อ่ะแต่ที่แรกลุงลุงเลี้ยงเลี้ยงจักตัวเอาแต่แต่แรกเลยลุงว่า
ทีแรกสองตัว
สองตัว
เออเงินแต่ง
อ๋อเงินแต่ง
แต่งเมีย
โอ้เงินแต่งเมีย
อืม บ้านนี้เขาก็เฮ็ดงานก่อสร้างผสมซื้อเอา
โอ
ตัดองค์ตัดอ้อยทุกคนลำบาก
้ ครับผม
ตอนนี้ได้รถสองคัน ในที่อีกในบ้านอีก
อืม
โอ้ได้หลายเติบ
อืม
หลายล้าน
โอ้ได้เงินแต่งมาซื้องัว
อืม
มาสู่งัวแล้วก็เอาไปมาบักคันนี้ได้
ได้เป็นฝูงแล้ว
เป็นฝูงเลยเนาะ
เออ
ขนาดขายไปซื้อที่ซื้อบ้านยังยังยังเหลืออยู่เนาะ
เหลืออีกสามสี่สิบตัวนี่
โอ้สี่สิบสามสิบตัวพี่น้องขายงัวซื้อที่ซื้อบ้านโอ้เป็นนะ บ้านลุงพายุสาหินพี่น้องพุ่นน่ะ
นี่นะรถก็จอดอยู่นั่นเขานี่
อืม เออรถก็ขับบักยังอยู่ครับผม
คนขับรถขายกับเฮ็ดงาน
ขายงัวซื้อรถ บ่โอ้พี่น้องพุ่น นี่ล่ะ เอารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะโอ้ยอ่างัวอันเงินแต่งงานว่าซั่น <laughs> เด็กแต่งงานแต่งงานแล้วงัวสองตัวว่าซั่นโอ้แล้วมาเลี้ยงไปเลี้ยงมาบัดคราวนี้มันบ่ยายออกยายออกยายออกก็ซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่เนาะ เออขายอยู่ค่าพร้อมแน่นี่ครับรวมกันแน่นี่ก็โอ้แต่ตอนนี้ก็เหลืองัวหลายพี่น้องเหลืออยู่ตั้งสี่สิบกว่าตัวพุ่นน่ะมีตัวงามพุ่นน่ะ ไล่ๆกันเลยครับผมแต่ปีนึงแค่ขายติดปีละแสนปีละแสนที่พี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเดะนะ ตัวตัวนึงก็สองหมื่นสามหมื่นกว่าสามสี่ตัวก็แสนแล้วพี่น้องพุ่นพุ่นเนาะพุ่นน่ะ เห็นบ่ โอ้ยพี่น้องพุ่น สุดยอดเลยพุ่น ก็ได้ที่อยากไม่กินย้อนงัวแหละเพิ่นว่าซั่นโอ้พี่น้องเบิ่ง อืม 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 มีอยากไม่กินก็ย้อนงัวแหละว่าซั่นเพิ่นน่ะเพิ่นว่าสะออนงัวเพิ่นพี่น้องพุ่นน่ะ มีแต่ตัวอ้วนคือลือคือลีเดะพุ่นน่ะเพิ่นเลี้ยงอื้อว่า พี่น้อง อืม อืม บ้านเพิ่นอยู่สาหินเด้อพี่น้องเด้อบ้านอยู่สาหินอำเภออรัญประเทศครับผมจังหวัดสระแก้วครับผมบ้านอยู่สาหินอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วครับผมเพิ่นมีงัวหลายพี่น้องงัวงามหลายเลยพุ่นน่ะ เอองัวอั่นเพิ่นหลายพุ่นน่ะประมาณสี่สิบกว่าตัวพุ่น เลี้ยงงัวได้ซื้อบ้านซื้อรถครับผมซื้อบ้านซื้อรถเงินเงินจากที่มาซื้องัวนี่ก็เงินที่ งานเงินเงินแต่งดองว่าซั่น <laughs> แต่งดองพอดีได้เงินมาได้ซื้องัวสองตัวว่าซั่นแต่ตัวนี้มันขยายออกมาพี่น้องได้ทั้งบ้านได้ทั้งรถได้ทั้งที่ดินโอ้โห นะครับสะออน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 เนาะ นี่ครับผม เอาพี่น้องคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ครับผมเพราะว่าลุงเพิ่นไล่งัวอยู่ครับผมเพิ่นบ่มีเวลาคุยพอปานใดนะครับเนาะเดี๋ยวจังสิ ว่ากันไหมพี่น้องจะมาเบิ่งก็มาเบิ่งอยู่สาหินนะครับบ้านอยู่สาหินเนาะครับเนาะ อำเภอ อรัญประเทศจังหวัดสระแก้วครับผมถ้าผู้ใดอยู่แถวๆนี้นะครับเนาะ คลิปนี้ฝากแค่นี้ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่พี่น้องมารีวิวงัวมันเบิ่งเพิ่นเบิ่งซื่อๆครับผมว่างามอีหลีพี่น้องพุ่นน่ะ อืมนี่แหละครับว่าคนเลี้ยงงัวครับผมเลี้ยงเลี้ยงดีๆในเป็นอาชีพแต่เลี้ยงดีๆได้เงินรวยพี่น้องถ้าเลี้ยงดีๆรวยยังว่างัวนี่ครับผม อืมนี่ว่าถ้าเลี้ยงดีๆมันรวยดีเด้งัวมันธรรมดาเดะพี่น้องนะ ใครเลี้ยงดีรวยว่าสมมุติว่าเนาะครับผมอืม อืม พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้กันครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม